ยินดีต้อนรับสู่Thinasu Channel ค่ะ วันนี้เราจะพาเด็กๆไปที่อควาเรียม จังหวัด Suphanburi บึงฉวาก ไปกันเลยค่ะ
เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปชมวิวกับถ่ายรูปด้วยค่ะ
ตอนนี้เราก็อยู่ตรงทางเข้าของบึงฉวากอควาเรียมนะคะ ก็มาซื้อบัตรกันผู้ใหญ่ 30 บาท เด็ก 10 บาท คือราคาดีมาก อ๋อ มันจะมีโซนปลาน้ำจืดและโซนปลาทะเลและปลาฉลาม ราคามันก็จะต่างกันนะ อ๋อ ชาวไทย หมิงสูงเท่าไหร่ ไม่เกินหรอก ไปกันเลย
ไปกันเลย
บึงฉวากอยู่ที่อำเภอเดิมบางนางบวช จังหวัด Suphanburi ขับรถจากกรุงเทพก็ประมาณ 2 ชั่วโมงค่ะ ปะ คนละคน
ซื้อหมดแล้วเหรอ
เยี่ยมมากเลย
เยี่ยมมากเลย
โซนในนี่เลยใช่ปะ
เดินเข้าไปเที่ยวกันเลยจ้า อากาศดีที่กว้างขวาง เหมาะกับการพาเด็กๆมาเที่ยวสุดๆ
โอ้โห แม่กับป้าเต้นตั้งแต่นี้อยู่ในท้องกันลูก
เริ่มกันที่โซนปลาน้ำจืด ไฮไลท์ของบึงฉวาก ที่นี่รวบรวมปลาน้ำจืดจากทั่วประเทศ มีทั้งปลาบึกตัวใหญ่ ปลากระโห้ และปลาช่อนอเมซอน และปลาสวยงามอีกหลายชนิดเลยนะคะ
บาเตตูนถ่ายรูปกันไหมถ่ายรูปกัน
ถ่ายรูปอ่ะโอ้โหระวังนะคุณตั้ง
และนี่คือจุดเด่นของที่นี่ อุโมงค์ปลาน้ำจืด ยาวกว่า 8 เมตร เดินผ่านแล้วรู้สึกเหมือนอยู่ใต้น้ำจริงๆ
ก็ต้องเลี้ยวซ้ายใช่ไหม กับก็ต้อง
บ๊ายบายด้วย
ดูนะถ้าปูดูหนู
ถึงช่วงที่หลายคนรอคอยแล้วค่ะ การแสดงจระเข้ ซึ่งโชว์จะมีทุกวันหยุดทั้งรอบเช้าและรอบบ่าย นักแสดงแต่ละคนก็เก่งและกล้ามาก โชว์จะแสดงให้เห็นความสัมพันธ์ระหว่างคนกับสัตว์ และวิธีการจัดการกับจระเข้อย่างปลอดภัย เด็กๆทั้งตื่นเต้นและทั้งกลัวนิดๆ เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่ทั้งสนุกและได้ความรู้เรื่องธรรมชาติไปพร้อมกันเลยค่ะ
น้องลิ้นจี่ ลิ้นจี่ลิ้นจี่ แล้วเราไปทำคุณหมอของเราแป๊บนึงครับอะไรตอนนี้จระเข้ขึ้นสู่บนลานแสดง จระเข้ตัวนี้ครับคุณหมอของเราตั้งชื่อว่าน้องลิ้นจี่ น้องลิ้นจี่จ้าน้องลิ้นจี่จ้า
ลิ้นจี่
สั่งหยุดเป็นหยุด ระวังด้วยเด้อค่อยๆ หนึ่งสองเอาบอกให้นั่งลงไปไม่ได้ มาแล้วมาแล้วกัดกัดกัดขากัดก้นกัดตูดกัดก้นกัดตูด
เราอยู่ที่แสดงจระเข้
ว่าแล้วก็
ครับ
ดูเขาจะนั่งแล้วนะ
เขาจะนั่งแล้วนะดูนะ
ค่อยๆหย่อนก้นนั่งลงไปยิ้มหวานๆ
ลิตันดูดิเขาอ้าปากแล้ว
ล้วงคอจระเข้ ระวังระวังมันกัดมันงับเป็นนะ
บึงฉวากสุพรรณบุรี ถือเป็นที่เที่ยวสำหรับครอบครัวที่ครบจริงๆ ทั้งสนุกได้ความรู้และใกล้กรุงเทพมากๆ ถ้าใครกำลังหาที่เที่ยวเด็กช่วงปิดเทอมแนะนำที่นี่เลยนะคะ ขอบคุณที่ติดตามชม Thinasu Channel อย่าลืมกดไลค์และกดติดตาม Thinasu Channel ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ